ทำอะไรอยู่เหรอ
เปล่าค่ะ หนูนอนกับผู้ชาย
จะทำให้พ่อช็อกหรือไง
ไม่รู้สิ
ลูกไม่เป็นไรนะ
กับผู้ชายที่เจอรี่ชอบมากๆ
เธอเลยโกรธละสิ
เธอไม่ยอมคบกับหนูอีกแล้ว
ก็นะ ไม่มีมนุษย์คนไหนสมบูรณ์แบบหรอกลูก มนุษย์ทำผิด บางครั้ง เราให้อภัยตัวเองได้ยากกว่าที่จะให้คนอื่นอภัยให้ แต่ว่า มนุษย์จะทำให้ลูกแปลกใจ อืม แล้วขอบใจนะที่บอกพ่อ